สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นการอัปเดต patch ใหม่ของ Free Fire นะครับผมน้องๆทุกคนก็น่าจะรออยู่ และมีอะไรใหม่มามากนะครับผมวันนี้พี่ก็มีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งใหม่ว่ามีอะไรใหม่มั่งนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงอยู่หรือเปล่านะตอนนี้นะทุกคนน่าจะเบื่อแล้วมันมีอะไรใหม่มั้งพี่บีเซิร์ฟเวอร์มันจะเปิดตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมพี่ก็ สรุปมาให้เลยนะครับผมว่าจะมีอะไรใหม่มาใน patch นี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่อยากได้ชุดฟรีๆนะครับผมชุดนี้เลยสามชุดนี้แบบฟรีๆเลยนะครับรวมไปถึงบัตร อี โว บัตร Diamond บัตรโหทุกอย่างเลยนะครับผมก็ ก่อนจะไปดูการอัปเดต patch ใหม่ว่ามีอะไรใหม่มั่งนะครับผมขอแนะนำนี่เลยนะครับผมก็คือเป็นการแข่งขัน Garena World วันที่ สองถึงสาม เมษายนนะครับผมซึ่งบอกว่าสำหรับคนที่ ดูช่องทางนี้นะครับจะเป็นการเก็บโทเค็นเพื่อไปแลกของรางวัลฟรีๆเลยทั้งในเกมและนอกเกมก็แค่สร้างตั๋วนะครับผมแล้วไปดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอัปเดต patch ใหม่กันนะว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่สนใจพี่จะสอนสมัครนะครับผมกับ Garena World นะครับผมการแข่งขันระดับประเทศเลยนะครับผมซึ่งมีไอเทมถาวรแจกมากมายอ่าสำหรับคนที่กดเข้ามาจะขึ้นอย่างนี้ให้กดเริ่มต้นผจญภัยนะครับผมกดเสร็จนะครับผมให้กดไปที่ Login Facebook นะครับผมหรือ Google ก็ได้นะครับผมหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกให้หมดเลยอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมมากดเสร็จแล้วนะครับผมให้ตัวเองหรือทุกคนนะครับสร้าง อวตารของตัวเองนะครับผมแบบพี่เลยก็คือการสร้างตั๋วเข้างานนั่นแหละ มันจะเป็นสามข้อใหญ่ๆอ่าสามข้อสาม สามอ่าสามขั้นนะสามขั้นตอนนะครับผมก็เลือกนะครับผมเลือกเอาหูตาจมูกปากทรงผมแบบพี่ก็ได้นะครับผมหรือยังไงก็ว่ากันไปนะครับง่ายๆเลยนะครับผมอ่า นี่เลยนะครับผมซึ่งสำหรับคนที่ใช้ลิงก์นี้ดูการแข่งขัน Free Fire นะครับผมก็คือเนี่ยดูเนี่ยเลือกเกมได้ตั้ง เนี่ยเห็นไหมมีหลายเกมเลยนะครับผมซึ่งดูแข่งขันวันที่ สอง สามนะก็จะได้ไอเทมในเกมนี้ซึ่งเก็บโทเค็นตัวนี้ไปแลกไม่ว่าจะเป็นเสื้อ Free Fire หรือไอเทมภายในเกม Free Fire นะครับง่ายๆเลยนะครับผมบอกเลยนะ อ่านี่เลยก็สร้างตั๋วเสร็จแล้วก็กดขั้นตอนมีสามขั้นตอนแค่นั้นครับก็กดเลยกดยืนยันเท่านั้นนะครับผมก็นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมและกดไปที่สามจุดนะครับผมจะมีภารกิจแต่ภารกิจยังไม่มาครบนะครับผมต้องใกล้ๆวันงานก่อนนะครับผมภารกิจมันก็จะครบนะครับผมนี่เลยนี่เห็นปะเยอะแยะมากมายนะภารกิจเยอะแยะมากมายก็เก็บโทเค็นมาปุ๊บแล้วไปทำอะไรโทเค็นตัวสีแดงตัวนี้ไปทำอะไรครับผมดูวิดีโอการแข่งขันเสร็จปุ๊บ แลกของรางวัลได้ด้วยนะครับแค่เราดูนะครับผมการแข่งขันนะครับวันที่สองกับสามนะครับผมนี่เลยก็มีเสื้อราชาหล่อเท่เสื้อ Free Fire หรืออะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเป็นชุดช้างชุดฉลามมีหมดเลยนะรวมอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับผมก็ดูการแข่งขันวันที่สองกับวันที่สามเมษายนนะฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมมามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงมีอะไรใหม่มั่งนะครับผมนี่เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุง อ่าวันที่ยี่สิบสามมีนาคมมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้องพูดถึงเลยนะครับผมอัปเดตครั้งใหม่นะครับผมก็มีผู้รอดชีวิตคนใหม่มาด้วยนะครับเคนตะนะครับผมเร็วๆนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันครบเครื่องมากไม่ว่าจะเป็น barrier ฟื้นฟูอะไรประมาณนี้นะครับผมเออหน้าตามันก็จะเหมือนไฮยาโตะนะแต่คือมันไม่รู้มันเป็นอาจารย์ไฮยาโตะหรือเปล่านี่เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมเคนตะนะครับผมเป็นช่างตีดาบนะครับผม ซึ่งความสามารถของมันโคตรโหดดูดิ เดี๋ยวดูนะพี่จะบอกให้ดูนะช่างตีดาบ นี่เคนตะนะครับผมตัวนี้เลยนะรับฟรีด้วยนะครับผมนี่เลยเคนตะนะครับผมมีไฮยาโตะแอนดูอยู่ในร่างเดียวกันนะครับผมแล้วก็ โอลิเวียนะครับผมคือทุกอย่างมันอยู่ดูเดี๋ยวมันมีบารง barrier ด้วยเห็นปะโคตรดีดูดินี่คือผู้รอดชีวิตคนใหม่นะครับผมรับฟรีด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอัปเดตใหม่ก็ดูดิมี barrier เอาดิเหมือนแบบมีโจตรงแบบคือสะหกทั้งหมดอะหกเก้าทักษะอยู่ในตัวเดียวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอัปเดตใหม่ก็จะมีตัวละครตัวนี้มาใหม่นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษสังหารหมดตี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บศัตรูหมดตี้ Booyah ได้เลยนะครับผมโอ้โหดูดิเอฟเฟกต์พิเศษสังหารหมดตี้ สี่วี สี่หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปเราไปดูนะครับผมแล้วก็มีคำท้าทายด้วยนะครับจากตู้อเนกประสงค์หรือตู้ซื้อของเราเนี่ยแหละซึ่งจะมีรับภารกิจตามล่านะครับผมตามล่าในที่นี้คืออ่าตามล่าศัตรูนะครับผมสมมุติเราไปซื้อปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นเครื่องหมายกาวกระบาดบนหัวศัตรูใน map นะ minimap ว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็ไปฆ่ามันนะครับผมอ่าแล้วก็ซื้อปุ๊บมันจะมีภารกิจก็คือล่ากล่อง supply ด้วยนะครับผมอ่าก็คือกล่องอเนกประสงค์หรือกล่องแผนที่เสบียงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อัปเดต Craftland นี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะก็ต้อง แล้วแต่คนชอบนะครับแลนก็สนุกนะครับผมมีรายเล่นหลากหลายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมอัปเดตแพทใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะนี่เลยก็ feature ใหม่นะเปิดใช้งานนะครับผมนี่เลยก็จะมีของ drop มีการบอกเหรียญที่หน้าจอมีช่องอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูภารกิจนะครับผมรูปแบบการล่านะครับผมนี่เลยเมื่อถ้าเกิดเรามาซื้อตรงนี้นะครับผมก็จะทำการ หาศัตรูนะครับผมเนี่ยเห็นปะก็คือจะขึ้นกากบาทเนี่ยคือเราต้องฆ่ามันนะก็คือเป็นภารกิจนะครับผมภารกิจที่เราไปซื้อในตัวเนกประสงค์นะเจอแล้วเราก็ฆ่าฆ่าอาฆ่าคนนี้นะครับผมโหยิงอย่างกาก <laughs> อ่าประมาณนี้เลยก็เสร็จภารกิจนะครับผมอ่าก็จะได้เหรียญเพิ่มมาแล้วรูปแบบที่สองคือซื้อกล่อง supply ก็เนี่ยมันก็มาเปิดรับของนะครับผมก็เสร็จเห็นปะประมาณนี้เลยก็ทำให้สนุกขึ้นนะครับผมมาและอัปเดตใหม่ก็ยังมีทางด้านของอาวุธใหม่มาอีกนะครับผมนี่เลย อาวุธใหม่นะครับ จี สามสิบหก นะเปลี่ยนได้ถือสองโหมดคืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมดูอ่าแล้วมาดูทางด้านของตัวละครใหม่นะครับผมก็คือเฮ้ยไม่ใช่ดิตัวละครเก่าๆนะครับผมแต่อัปเดตพลังใหม่นะครับผมยาง สเต็มฟรีนะครับผมบอกเลยว่าสายระเบิดมีหนาวเลยนะครับผมดูดิคือมัน drop damage เกินไปมันโคตรโกงดูดิดูปาระเบิดเข้ามามันไม่เป็นไรเลยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดใครอยู่ในอาณาเขตของสเต็มฟรีนะครับผมบอกได้คำเดียวว่า มันโหดมากคือมันแบบเขายิงทั้งปาระบงระเบิดคือไม่เป็นไรเลยนะครับผมดูดิแทบจะไม่เป็นไรเลยถ้าเกิดอยู่ในวงสเตมฟรีนะครับผมเออตัวนี้ก็อัปเดตมาได้โหดมากเลยนะครับผมต่อไป เป็นทางหน้าของ เอ หนึ่งสองสี่ นะครับผมมันชื่อนี้หรือเปล่านะก็คือเป็นทางหน้าของตัวละครตัวนี้คือมันอัปเดตใหม่ไม่ได้เพิ่มเลือดแล้วนะครับแต่เป็นการใบ้ศัตรูนะครับผมปอดูดิคือปล่อยคลื่นเสียงแบบปล่อยคลื่นไฟฟ้าดูดิดูดิคือถ้าปาเสร็จอะคือปาใส่ปุ๊บอะเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับผมจะชุบเพื่อนปาเสร็จคือจะยกเลิกหมดเลยนะครับผมไม่ทำอะไรไม่ได้คือเป็นเป็นการใบ้นะครับผมอ่า ส่วน ซี วี สี่ แรงนะครับผมก็จะได้ทางด้านของสกาสีทองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า ก็แล้วก็อัปเดตแพทใหม่นะครับทำความเข้าใจการร่วมลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้นะครับผมสามารถเลือกรับตัวละครได้ ทั้งหมดเลยทุกตัวเลยเดี๋ยวพี่สอนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนเนาะว่าจะเลือกตัวไหนนะครับผมอ่ารู้ว่ารับเล็งๆไว้เลยนะครับผมเอาตัวไหนนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมใหม่ก็ก็ อาร์ Free Fire X บี ที เอส นะครับผมก็ต้องรอนะครับผมเดี๋ยวมันก็มานะครับผมมาวันที่สิบห้านะครับผมก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลก็ ประมาณนี้เลยนะก็อัปเดตใหม่นะครับผมสำหรับคนที่ดูอยู่ก็อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็กระจ่างเนาะเดี๋ยวอัปเดตปุ๊บก็รู้เลยนะครับผมว่ามีอะไรใหม่มั่งนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้ไอเทมถาวรแบบฟรีๆทั้งในเกมและนอกเกมนะครับผมก็อย่าลืม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างครับตั๋วเข้างาน Garena World นะครับผมอย่าลืมไปสมัครกันนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสมัครแล้วให้ได้ตั๋วแล้วก็เข้างานวันที่สองที่สามนะครับผมออนไลน์นะครับผมดูการแข่งขันก็ได้โทเค็นนำไปแลกไอเทมถาวรฟรีๆเลยนะครับผมประมาณนี้เลยขอให้ทุกคน โชคดีครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม